สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปขุดหาซากของไดโนเสาร์
เสา
จะไปดูว่านะคะ ว่าเราจะเจอไหมซากไดโนเสาร์ที่เป็นแบบโครงกระดูกเลยนะทุกคน อุปกรณ์พร้อมไหมทัน
พร้อม
พร้อมแม่ก็พร้อม ไปกันเล
อาวุธแม่เล็กจังเลย
ย <laughs> เล็กแต่แจ๋วนะ ทันมานี่มาทางนี้มาดิวมาเดินตามหา นี่นี่นี่เอาเรดาร์ก่อนตามหาก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม
นี่เนี่ย
อะไรนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อืมสัญญาณจะดัง เฮ้ยทันโอ้สัญญาณดังแล้วหุยสัญญาณดังแล้วอยู่แถวแถวนี้ทันลองขุดเลยนี่อยู่แถวแถวนี้สัญญาณดัง ค่อยๆขุดค่อยๆขุด อู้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 ขุดดีๆนะขุดดีๆนะระวังเจอซากของมันแล้วเดี๋ยวจะถูกทำลาย อืมแม่ช่วยแม่ช่วย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันจะอาจจะไปทำลายซาก ที่ถูกฝังไว้ จะเจอไหมเนี่ย ทำไมหายากจัง
ยังว่างไหม
อุ้ย หาจะดูทัน
อุ้ย
อุ้ยทุกคนแม่เห็นแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยทันเบาๆทันเบาๆอู้
ปี
ทุกคนนี่เราเจอแล้วซากที่หนึ่ง
ว้าว
อุ้ยโอ้ โอ้โหยังสมบูรณ์แบบอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาล้างน้ำเนี่ย
โอเคโอเคซากที่หนึ่งเก็บให้ดีเลยปะไปหาต่อ
ยาฮ
เก็บอุปกรณ์เก็บอุปกรณ์เร็วเร็วเร็วไหนไหนเครื่องเครื่องค้นหาอยู่ไหนเครื่องค้นหาเครื่องค้นหาไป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 
ู
ค้นหาต่อ โอ้ยจับสัญญาณเพื่อจับสัญญาณ เพื่อจับสัญญาณ หุยหุยหุยได้ยินแล้วได้ยินแล้วแถวแถวนี้แถวแถวนี้แถวแถวนี้
เฮ้ย นี่นี่
ตรงเอาขุดเลยขุดเลยขุดเลย
นี่ เอ้ยอุ้ย มันขุดลึกเนี่ย
เฮ้
อุ้
ย
ยแป๊บเดียวเจอเลยอ่ะ
โอ้ อุ้ย ครั้งเดียวเจอเลยอะ
ยาฮู
โอ้ นี่มันคอยาวใช่เปล่าเนี่ย
ใช่มันเคยมีแล้ว
อุ้ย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 โอ้ยซากนี้ก็สมบูรณ์มากเลยอะ
โอ้
โอ้โห โอ้ยโครงกระดูกยังอยู่ครบทุกชิ้นเลยอะทุกคน
เออเกิดจับไม่ได้เหมือนมีอีกอุ้ยทางแล้ว
อุ้ย จริงเหรอ มันดังอีกเหรอเอาไหนลองขุดซิลองขุดซิเผื่อเจอสองอันใกล้ๆกันได้ยังไงเนี่ย
ใช่ อุ้ย อุ้ย
ไหนดูซิแม่ช่วย
อุ้ย
อุ้ยเก็บเก็บเฮ้ยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย
ใช่ เลย
คุยขุดเจอง่ายได้เลยทุกคน โอ้โหดูหลังมันสิ
อุ้ย
อุ้ยสมบูรณ์แบบมากทุกคนโครงกระดูกยังอยู่ครบเลย โอ้โห ทุกชิ้นยังอยู่ครบสามตัวแล้วทุกคน ไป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 หาต่อ เก็บให้ดีเก็บให้ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเราต้องไม่ทำลายธรรมชาตินะ ขุดเสร็จแล้วเราก็ต้องทำให้อยู่เหมือนเดิม มามามาเดินมาเดินมา ฮะเฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 ทำไมมันดังบ่อยจังเครื่องตรวจจับสัญญาณดังบ่อยจังค่อยค่อยค่อยๆทัน
เฮ้ย ก็เครื่องตรวจจับสัญญาณบอกว่าอยู่ตรงนี้
ขุดเลยขุดเลย เอาเหรอเอาเหรอเอาเลยเราขุดเลยขุดเลยขุดเลย
อุ้ย อุ้
เฮ้ย
ย
โอ้ โห
อู้
เฮ้ยโหยพันนี้หายากนะเนี่ย
อุ้ย
โอ้ทุกคนโอ้ยดูดิ ซากสมบูรณ์แบบมากเลยทุกคน อุ้ยดูหลังดูหลัง
โอ้
โอ้โหโครงกระดูกสมบูรณ์แบบมากทุกคน
ว้าว
ดูหน้าดูหน้า นี่ครบมากสมบูรณ์แบบครบ
เราไม่ทำลายธรรมชาติ
เก็บให้ดีเก็บให้ดี อื มทุกคนแม่รู้สึกว่าแถวนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่ง ตัวจับสัญญาณเร็ว ตัวจับสัญญาณให้ดี ตัวจับสัญญาณให้ดี
เฮ้ย
เฮ้ยดังแล้วดังแล้วตรงไหนตรงไหน นี่ไหมนี่ไหมแถวนี้ไหมลอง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 เฮ้
เฮ้
ย
ยยาฮ
ทีเดียวเจอูเลยอะ
ที่หนึ่งคุณ
เฮ้ยเหมือนทีเล็กเลยอะ
อุ้ย
ดูแขนมันดิ
ทีเล็กไง
เฮ้ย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 ดูดิทุกคนทุกคนดู เฮ้ยเหมือนทีเล็กเลยอะ
ใช่แต่นี้มัน ตรงนี้ดู
อุ้ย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 
เรียนจุดมันแบบ
ใช่ไหมเนี่ย เราอาจจะตรวจสอบได้ไม่ครบแล้วทุกคนเพราะว่าข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยอาจจะไม่สามารถตรวจสอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเราอาจจะต้องไปเออเขาเรียกว่าอะไรเข้าห้องทดลองวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ไปหาหัวหน้า
เออไปแบบไปไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ จากโครงกระดูกอะไรอย่างนี้นะทุกคนถึงจะได้ทราบได้ว่ามันคือสายพันธุ์อะไรนะโอเคโอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมกันเลยนะเดี๋ยวเราไปความสะอาดก่อนไปห้องแลบห้องแลบห้องแลบไม่ใช่ห้องประชุมเฮ้ย นี่นะคะทุกคนที่เราค้นพบนี่ตัวแรกทุกคนนี่แม่ให้ดูเลยนะนี่นี่นี่แม่ให้ดูเลยนี่สายพันธุ์แรกที่เราค้นพบนะ
แล้วก็ตัวนี้เลยนี่นี่นี่
อ่า อ่าทันให้ดูเลย
โอ้มีแผลด้วย
อ่าอ่านี่นี่อีกตัวหนึ่งนี่
ไดโนเสาร์เลยแต่ไม่ใช่นะคน
อ๋อเห็นไหม ที่เราค้นพบเมื่อกี้
ก็ตัวนี้เลย เป็นคอยาวกินพืชนะ
อ่าแล้วนี่นี่ตัวนี้ นี่แม่อยากให้ดูตัวนี้ดูนี่ นี่เห็นไหม
เหมือนไดโนเสาร์ท็อปเลยเนาะ
อ๋อนี่มีมีเขาสองเขาสามเขาเลยนี่นี่ โอเคครบทุกตัวยัง
แล้ว
นี่ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้นะมาแล้ว
อ่าแล้วก็ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะที่ทันให้ดูไปเมื่อกี้นะโอเคทุกคนได้มาแล้วทั้งหมดกี่ตัวทันห้าตัว
ตัว
โอ้ห้าตัวเลยทุกคนเดี๋ยวแม่ให้ดูทั้งหมดเลยห้าตัวนี่เลยนี่ อ๋อเราค้นพบนะคะซากไดโนเสาร์ทั้งหมดห้าตัวที่สมบูรณ์แบบนะคะอ่าโอเค
ว้าว
ฝากทุกคนกด
ติด
ติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ติ๊กกับน้องทันทันนะคะได้ทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับใครที่ชอบไดโนเสาร์นะคะรอดู อี พี ต่อไปนะคะว่าเราจะพาไปสำรวจอะไรของไดโนเสาร์ต่อไป
ตั้ง เย้
โอ้โอเคนะคะ ติดตามด้วยนะคะทุกคนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้
สว
สวัสัดีค่ะ
สดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เย้
โอ้
เจ๋
นี่แม่ชอบตัวนี้แม่ชอบตัวนี้ไอ้แม่ชอบตัวนี้
ง ชอบตัวนี้ตัวนี้มันกินเนื้อ
โอ้ เลอตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็สวยนี่นี่
ตัวนี้กินเนื้อ
อ๋อสองตัวเลยแม่ชอบสองตัว
สองตัวสองตัวนี้กินกินเนื้อหนูชอบตัวนี้
โอ้โอ้โอ้เฮ้ยตัวนี้ก็น่ารักนะเนี่ย คอยาวเนี่ยคอยาวก็น่ารักเออน่ารักน่ารักโอเค
ตัวนี้ ตัวนี้กินพืช ยา
ว้า
ยา ตัวนี้กินเนื้อสองตัวเลยอ่า
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย